ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เดือดวิสุทธิ์ซัดบางพรรคเนี่ยตัดงบฝายนะครับซีเมนต์ป้องน้ำท่วมนะครับสสพรรคประชาชนสวนกลับนะครับขุดอดีตโต้ก็ต้องบอกว่าวันนี้คุณวิสุทธิ์ลืมไปหรือเปล่าว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยมันมี digital footprint ที่เอาหลักฐานเอามาโชว์กันได้อย่างแน่นอน อย่างที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยนะครับสสพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังประชาชน และส่วนใหญ่จะลืมคำพูดตัวเอง จะลืมการกระทำของตัวเอง เมื่อถึงเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตัวเองไม่มีปัญญาแก้ปัญหา ไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหา ก็จะโยนความผิดไปให้คนนั้น โยนความผิดไปให้คนนี้นะครับ แล้วนะครับลืมนึกไปว่าวันนี้เรามีข้อมูลนะครับที่ย้อนหลังไปดูได้ นั่นคือ digital footprint ว่าพวกคุณทำอะไร ว่าพวกคุณพูดอะไร และวันนี้คุณพูดแบบไหนพูดอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า สุดท้ายก็ตายด้วยข้อมูลและหลักฐานของตัวเองล้วนๆนะครับ เดือดวิสุทธิ์ซัดบางพรรคเนี่ยตัดงบสร้างฝายซีเมนต์ป้องกันน้ำท่วมนะครับสสพรรคประชาชนสวนกลับขุดอดีต งัดข้อมูลโต้ชี้เพื่อไทยโหวตตามทำกรรมาธิการเสียงข้างมากไม่ใช่หรือ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีน้ำท่วมในจังหวัดภาคเหนือ ส่งผลให้มีการพูดถึงโครงการการสร้างฝายแกนซีเมนต์นะครับมูลค่า 1,255 ล้านบาท ที่ถูกตัดงบทิ้งไปในระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเคยเป็นวาทะกันในสภาระหว่างสสพรรคเพื่อไทย และอดีตสสพรรคก้าวไกล ล่าสุดนายวิสุทธิ์ชัยกรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลได้โพสต์ข้อความบน X หรือ Twitter พร้อมรูปประกอบว่านายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลที่แสดงท่าทางนะครับคล้ายกับการเต้นเดินออกจากห้องประชุมสภาโดยระบุข้อความว่าความสะใจของพวกคุณในวันนั้นคือความเดือดร้อนของประชาชนในวันนี้ไม่ต้องถามว่านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่น้ำท่วมเมื่อไรเพราะหากบางพรรคไม่ได้ตัดงบฝายแกนซีเมนต์ของเพื่อไทยทิ้งทั้งหมดจากพรบงบปี 67 ก็คงจะสามารถป้องกันน้ำนะครับ ก็สามารถป้องกันให้น้ำไม่ท่วมจนไม่ต้องนะไปลงพื้นที่ใช่ไหมครับนายวิสุทธิ์ระบุพร้อมกับติดแฮชแท็กน้ำท่วมภาคเหนือ ทำให้นายวิโรจน์เข้ามาตอบนะครับกับโพสต์ของนายวิสุทธิ์ระบุว่าคุณวิสุทธิ์ลืมไปแล้วหรือครับว่าพรรคเพื่อไทยโหวตตามกรรมาธิการเสียงข้างมากซึ่งตัดงบฝายแกนดินซีเมนต์นะครับซึ่งสวนทางกับการอภิปรายโดยสิ้นเชิงประชาชนกำลังระบาดช่วยกันทำงานให้กับประชาชนดีกว่านะครับอย่าเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาแสดงมาสร้างประเด็นทางการเมือง งบฝายแกนซีเมนต์ถูกตัดงบในชั้นอนุกรรมาธิการและชั้นกรรมาธิการถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยก็สามารถโหวตสวนในสภาได้แต่พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะโหวตตามนะครับกรรมาธิการเสียงข้างมากนั่นก็คือการตัดงบแกนดินซีเมนต์นายวิโรจน์ระบุนะครับก็อย่างที่บอกว่าคุณวิสุทธิ์ลืมไปเปล่าว่าตัวเองเป็นรัฐบาลถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่โหวตให้ตัดมันก็ตัดไม่ได้ใช่หรือเปล่า แต่คุณเป็นคนโหวตเองหรือเปล่าครับแล้ววันนี้คุณมาโทษนะฝ่ายค้านเสียงข้างน้อยเหรอครับคุณใช้สมองอะไรคิดครับ จากนั้นนายวิสุทธิ์ได้ตอบโต้ข้อความของนายวิโรจน์ถ้าจะพูดก็ต้องพูดกันให้หมดสิครับว่าที่ตัดมาแล้วในห้องอนุกรรมการหากเราไม่โหวตตามนั้นในห้องใหญ่ก็จะกระทบต่องบของมหาดไทยทั้งหมดจึงต้องเสียสละส่วนนี้เพื่อไม่ให้กระทบต่องบของกระทรวงครับนายวิโรจน์ตอบกับข้อความนายวิสุทธิ์อีกครั้งว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าฝายแกนซีเมนต์มีความจำเป็นและมีความทนทานมีอายุใช้งานที่ยาวนานโดยไม่จำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขรับประกันจริงๆก็เสนอขออนุมัติงบกลางได้นี่ครับไม่ทราบว่าได้ขออนุมัติงบกลางไหมครับและในงบ68ได้เสนอเข้ามาใหม่หรือเปล่าครับทั้งนี้นายวิสุทธิ์ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมระบุว่าการที่ใช้เหตุผลอ้างคำว่าทุจริตสองคำก็ทุจริตโดยไม่มีหลักฐานจนผมนะครับได้เชิญเหล่าสสที่สงสัยให้ลงพื้นที่ด้วยกันเพื่อมาดูหน้าตาและสอบถามคนหน้างานที่รับผิดชอบแต่ก็ไม่มากันสักคนมีแต่จะตัดแบบนี้มันฟังไม่ขึ้นครับ ขณะที่นายสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะกรรมาธิการงบประมาณ67ได้โพสต์ข้อความผ่าน X และ Twitter พร้อมแนบตารางงบประมาณเพื่อแจกแจงว่างบฝายแกนดินซีเมนต์มูลค่า 1,255 ล้านบาทที่ถูกตัดไปครั้งนั้นถูกแบ่งไปจังหวัดใดบ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่นายสุรเชษฐ์ระบุว่าเปิดข้อมูลใหม่นะครับเห็นจากปลุกผีฝายแกนซีเมนต์ดีนักจัดให้ครับนี่คือนะครับการแบ่งงบ67ก้อนที่ถูกตัดไป 1,255 ล้านบาทที่โดยมากนะครับตั้งมาแบบต่ำกว่า 500,000 เล็กน้อยต่อแห่ง เพื่อจิ้มเลือกผู้รับเหมาได้อันเป็นอีกหนึ่งของเหตุผลในการตัดงบหรือใครยาวสาวได้สาวเอาก้อนนี้ดูกันนะครับใครร้อนตัวจากนั้นได้มีผู้ใช้นะครับ Twitter X รายหนึ่งได้เข้ามาสอบถามระบุข้อความว่าแล้วในงบปี 68 มีการตั้งงบฝายที่กลับมาอีกหรือไม่นายสุรเชษฐ์ตอบกลับว่าไม่มีครับหากมีจริงรัฐบาลสามารถอนุมัติครับกลางทำได้พรุ่งนี้เลยแต่มันไม่มีจริงๆด้วยรูปแบบที่นะครับด้วยในวันนั้นนะครับก็มีนะครับลองดูนะครับอุดรธานี นะครับ 58 ล้าน มุกดาหาร 53 ล้าน น่าน 51 ล้าน อุบลราชธานี 48 ล้าน ศรีสะเกษ 44 ล้าน นครพนม 39 ล้าน ร้อยเอ็ด 31 ล้าน อุตรดิตถ์ 28 ล้าน ชัยภูมิ 26 ล้าน เพชรบูรณ์ 26 ล้าน เชียงใหม่ 23 ล้าน สระแก้ว 22 ล้าน นครราชสีมา 21 ล้าน ลำพูนนะครับ 20 ล้าน ยโสธร 20 ล้าน คำถามคือมันอยู่ในเขตภาคเหนือทั้งหมด หรือว่าอยู่ในเขตภาคอีสานซะเป็นส่วนใหญ่ ภาคเหนือที่เห็นได้ชัดลำพูน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ น่าน คืออะไรครับคุณวิสุทธิ์นะครับ วันนี้เจอข้อมูลเข้าไปแบบนี้หน้าแหกไหมล่ะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ